สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเอ่อคนที่เหมือนกับว่ามอบกฎให้กับจักรวาลเลยนะคะเซอร์ไอแซคนิวตันค่ะ
ครับผม เราจะดูจากบทความเกี่ยวกับชีวิตแล้วก็การค้นพบของเขานะครับ พยายามจะสกัดเอาเอ่อแนวคิดสำคัญสำคัญออกมา
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เรื่อง Apple ที่เรารู้จักกันดี ไปจนถึงกฎการเคลื่อนที่แคลคูลัสอะไรพวกนี้ แล้วก็ดูว่ามันส่งผลยังไงมาถึงปัจจุบัน
ครับ นิวตันนี่เกิดปี หนึ่งหกสี่สาม นะครับ ชีวิตช่วงแรกๆเอ่อก็ไม่ได้ง่ายนัก คุณพ่อเสียก่อนเกิด แล้วแม่ก็แต่งงานใหม่ เขาเลยโตมากับคุณยาย
แต่ก็ดูมีแววตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ เรื่องประดิษฐ์ของเนี่ย
ใช่ครับ ชอบประดิษฐ์มากแบบว่าทำกังหันลมจำลองเองทำนาฬิกาน้ำใช้เอง คือช่างสังเกตช่างคิดมาตั้งแต่เด็ก
แต่เห็นว่าเกือบจะไม่ได้เรียนต่อด้วยนี่คะ
เกือบไปครับ ที่บ้านอยากให้ออกมาช่วยทำฟาร์มมากกว่า แต่ว่าโชคดีเอ่อมีคุณครูเห็นแวว ก็เลยช่วยผลักดันจนได้ไปเรียนที่เคมบริดจ์
อือหือ ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็มาถึงเรื่องที่เป็นตำนานเลยคือเรื่อง แอปเปิลตก
อันนี้จริงแค่ไหนคะเรื่องนี้
จริง ๆ รายละเอียดอาจจะต่างกันไปบ้างนะครับ แต่หัวใจสำคัญคือการสังเกตเรื่องธรรมดานี่แหละ แล้วตั้งคำถามที่มันใหญ่ขึ้นไปอีก
คำถามที่ว่าทำไม Apple ต้องตกลงพื้นตลอด
ใช่ครับ ทำไมไม่ลอยขึ้นไปหรือว่าไปทางอื่น คำถามง่ายๆ แค่นี้ แต่มันนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่มาก
คือแทนที่จะมองว่า เออ ก็ตกสิ มันก็ต้องตกเป็นธรรมดา เขากลับสงสัยว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลัง
ถูกต้องครับ มันเป็นการก้าวกระโดดทางความคิดเลยนะ จากคำถามนั่นแหละครับ นิวตันก็พัฒนาแนวคิดเรื่องเอ่อแรงโน้มถ่วงสากลขึ้นมา
แรงโน้มถ่วงสากล
ครับ ซึ่งมันปฏิวัติความเข้าใจเดิมๆไปเลย เพราะเขาบอกว่าไอ้แรงที่ทำให้แอปเปิลตกเนี่ย มันคือแรงเดียวกันเป๊ะๆ กับที่ควบคุมให้ดวงจันทร์โคจรรอบโลก หรือดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์
โห คือเป็นกฎเดียวกันใช้ได้ทั้งบนโลกทั้งในอวกาศเลย
ใช่ครับ เชื่อมโยงสิ่งที่ดูเหมือนไม่น่าจะเกี่ยวกันได้ ให้มาอยู่ใต้กฎเดียวกัน
สุดยอดเลยค่ะ แล้วจากความเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงนี้เอง เขาก็อธิบายการเคลื่อนที่ต่างๆ ได้เป็นระบบมากขึ้น ผ่านกฎ สาม ข้อใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ กฎ สาม ข้อที่กลายเป็นรากฐานสำคัญเลย ข้อแรกก็คือกฎความเฉื่อย
ความเฉื่อย อธิบายง่าย ๆ คือ
ก็คือวัตถุจะรักษาสภาพเดิมของมันไว้ ถ้ามันอยู่นิ่งมันก็จะอยู่นิ่งต่อไป ถ้ามันเคลื่อนที่มันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็วคงที่
ถ้าไม่มีแรงอื่นมายุ่งกับมัน
ใช่ครับ ถ้าไม่มีแรงภายนอกมากระทำ อันนี้ข้อแรก ข้อ สอง นี่สำคัญมาก และทุกคนน่าจะคุ้นเคย สมการ F เท่ากับ ma
F เท่ากับ เอ็ม เอ แรงเท่ากับมวลคูณความเร่ง อันนี้เรียนกันมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ครับ กฎข้อนี้มันเรียบง่ายนะ แต่ทรงพลังมาก มันเชื่อมโยงสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างแรง เท่ากับสิ่งที่เราวัดได้ คือมวลกับความเร่ง
ค่ะ แล้วกฎข้อ สามล่ะคะ
ข้อ สาม ก็คือ แรงกริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยา
อ๋อ Action เท่ากับ reaction
ทางตรงกันข้ามเสมอ กฎ สาม ข้อนี้รวมกันเนี่ย อธิบายการเคลื่อนที่ได้แทบทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ลูกบอลกลิ้งไป จนถึงดาวเทียมโคจรรอบโลก
แต่การจะคำนวณเรื่องพวกนี้ให้มันแม่นยำมากๆ โดยเฉพาะการเคลื่อนที่ที่มันไม่คงที่ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนี่ย นิวตันต้องสร้างเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ใหม่ขึ้นมาเลย
ใช่ครับ ขาดไม่ได้เลย นั่นคือ แคลคูลัส
แคลคูลัส
ครับ เป็นเครื่องมือคณิตศาสตร์ที่ทรงพลังมาก ใช้สำหรับวิเคราะห์เอ่ออัตราการเปลี่ยนแปลง ความเร็ว ความเร่งในช่วงเวลาสั้นๆ หรือณจุดใดจุดหนึ่ง
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่แพร่หลายมากในวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม หรือแม้แต่เศรษฐศาสตร์ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ยังเป็นหัวใจสำคัญอยู่เลย แม้จะมีประเด็นถกเถียงกันนิดหน่อยเรื่องใครคิดค้นก่อน ระหว่างนิวตันกับไลบนิซแต่สุดท้ายคือโลกก็ได้เครื่องมือที่สำคัญมากๆนี้มาใช้
แล้วผลงานที่รวบรวมความคิดหลักการกฎต่างๆ เหล่านี้ไว้คือเล่มที่โด่งดังมาก Principia Mathematica
ใช่ครับ ชื่อเต็มๆ คือ Philosophia Naturalis Principia Mathematica หรือหลักการทางคณิตศาสตร์ของปรัชญาธรรมชาติ
ชื่อก็บอกเลยนะคะว่าใช้คณิตศาสตร์อธิบายธรรมชาติ
ครับผม เป็นผลงานชิ้นเอกเลย ได้รับการสนับสนุนเรื่องการพิมพ์จากเอ็ดมันด์ฮัลเลย์ที่เป็นนักดาราศาสตร์นะครับ แม้ว่าตอนนั้นจะมีเรื่องขัดแย้งกับนักวิทยาศาสตร์คนอื่นอย่างโรเบิร์ตฮุกอยู่บ้างก็ตาม
แล้วใน Principia นี่คือวางรากฐานอะไรไว้บ้างคะ
โอ้ เยอะเลยครับ หลักๆก็คือกลศาสตร์คลาสสิก อธิบายเรื่องแรงโน้มถ่วงอย่างละเอียด และก็เป็นการนำเสนอภาพจักรวาลที่แบบว่าดำเนินไปตามกฎเกณฑ์ที่แม่นยำ เหมือนเครื่องจักรกลไกนาฬิกาอะไรทำนองนั้น
ฟังดูแล้วผลกระทบของนิวตันนี่มันกว้างขวางแล้วก็ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ ถ้าให้สรุปแก่นจริงๆของมรดกที่เขาทิ้งไว้ให้เราคืออะไรคะ
อืม ผมว่าประเด็นสำคัญที่สุดน่าจะเป็นการสร้างระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนขึ้นมา
ระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์
ครับ คือการผสมผสานการทดลอง การสังเกตการณ์อย่างเป็นระบบ และก็เอาคณิตศาสตร์เข้ามาเป็นเครื่องมือสำคัญในการอธิบายและทำนายผล ซึ่งแนวทางนี้แหละครับ กลายเป็นแบบแผนหลักให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นหลังๆ เดินตาม
เหมือนที่ไอน์สไตน์เคยพูดไว้ใช่ไหมคะที่ว่าที่ข้ามองเห็นได้ไกลกว่าก็เพราะข้ายืนอยู่บนบ่าของยักษ์
ใช่เลยครับ และยักษ์คนสำคัญคนหนึ่งในนั้นก็คือนิวตันนี่เอง
จากคำถามง่ายๆเกี่ยวกับ แอปเปิล กลายมาเป็นการมอบภาษาให้มนุษย์เข้าใจกฎของธรรมชาติหรือก็คือฟิสิกส์นั่นเอง
ถูกต้องครับ นิวตันมอบเครื่องมือให้เราใช้ไขความลับของจักรวาล
น่าทึ่งจริงๆค่ะที่ความคิดของคนคนเดียวเมื่อหลายร้อยปีก่อนยังคงเป็นรากฐานให้เราเข้าใจโลกและจักรวาลมาจนถึงทุกวันนี้เอาละค่ะก่อนจะหมดเวลามีประเด็นทิ้งท้ายให้เราได้ไปคิดต่อกันไหมคะ
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า แม้นิวตันจะวางกฎพื้นฐานให้เราเข้าใจจักรวาลได้ดีมากๆแล้วเนี่ย แต่ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเอกภพมันมาถึงจุดสิ้นสุดตามกฎเหล่านั้นแล้วหรือยัง
อืม หมายความว่าอาจจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้อีก
ก็เป็นไปได้ครับ หรือว่ากฎของนิวตันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพรวมที่ใหญ่กว่านี้มากๆ แล้วก็ยังมีความลึกลับ หรือปรากฏการณ์ใหม่ๆ ที่รอให้เราค้นพบ ซึ่งซึ่งอาจจะเข้ามาเสริม หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงกรอบความเข้าใจเดิมๆ ที่เรามีอยู่ไปเลยก็ได้ในอนาคต ใครจะรู้ล่ะครับ